ฤดูกาลใหม่แห่งชีวิต ฝนหลั่ง ใจปลอดโปร่ง เมื่อสายฝนเริ่มโปรยปรายลงมา กลิ่นดิน กลิ่นหญ้า เริ่มฟุ้งกระจายไปทั่ว ฤดูกาลใหม่ได้เดินทางมาถึงแล้วเงียบๆ โดยไม่ต้องป่าวประกาศ และหัวใจก็เริ่มคลี่คลายอย่างอ่อนโยน ในฤดูที่น้ำฝนหลั่งไหลชุ่มฉ่ำอย่างต่อเนื่อง ธรรมชาติคล้ายตื่นขึ้นอีกครั้ง ต้นไม้ผลิใบอ่อน แมลงน้อยบินวน ผีเสื้อออกมารับแสงที่ลอดผ่านม่านเมฆ และผืนดินที่เคยแห้งแตกระแหง ก็เริ่มอุ้มน้ำเต็มเปี่ยม ที่ริมคลอง เสียงน้ำไหลหล่อเลี้ยงผืนนา พุ่มไม้ริมทางเริ่มแต้มสีเขียวจนแทบมองไม่เห็นพื้นดิน ท้องฟ้าอาจดูครึ้ม แต่กลับทำให้ใจรู้สึกสงบ ไม่มีใครรีบร้อน ทุกอย่างอยู่ในจังหวะของตัวเองเรายืนนิ่ง ๆ สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบ แค่ปล่อยให้ความเงียบ และเสียงธรรมชาติโอบล้อมใจ พอเพียงเท่านั้นก็พอ เมื่อฝนมา หัวใจก็กลับมาชุ่มฉ่ำอีกครั้งทุกหยดฝนที่โปรยปรายลงมา เหมือนพาเอาความหนักอึ้งในใจไหลไปกับสายน้ำ นี่แหละ ฤดูกาลใหม่แห่งชีวิต ที่ไม่ต้องไปไหนไกล แค่กลับมาอยู่กับธรรมชาติและตัวเองอีกครั้ง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเสี้ยวธรรมชาติ เสียงลมหายใจและจังหวะชีวิตที่เดินไปอย่างไม่เร่งรีบครับ KIVI LIFE ลมหายใจอิสระ